ลงไป
สวัสดีครับน้องทอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้จุดบังไฟไงบ่ครับเมื่อนี้ครับ
แม่นครับมื้อนี้ครับ
ขนาดสองนิ้วครับมื่อนี้น้องทอมจัดให้ครับพี่น้อง เสียกอยู่นี่ครับเสียกอยู่นี่ คุยครับสวัสดี
โอ้ยบ่มีนั่น
สวัสดีครับน้องแพนครับเห็นยังครับ สวัสดีครับ ถึงบังไฟหน่อยถึงบังไฟใหญ่เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเงี้ยเอาเอาหุ้มไฟเงี้ยใส่ฝาเลยนะ
โอ้ ย
เอาไปพูด
โอ้ยสุดเลยเนาะเอาให้แกมือให้แกมือให้แกมือเดี๋ยว
มือมือมันอ่อนติ๊กจับโดนโดนรถ
โอ้พี่น้องครับ
ไม่เกิดมันปี้มาหากู
เอากระเล่าขึ้นทานครับพี่น้องตอนนี้บังไฟขนาดสองนิ้วครับผม
โอ้น้ำทะน้ำทิมโดยสร้างติ๊กครับ
สไลด์มาบ่นี่ ฮะ
นี่ครับผมพี่น้อง
สไลด์มาบ่
อย่าให้โยนนะพี่เด้อเด้อ
สไลด์ใส่บุบ่มาซ้ำ
บ่ใส่ดอก
สไลด์บ่มีครับผมพี่น้อง
เอาน้ำขวดน้ำมาที่หวดรถ
บังไฟขนาดสองนิ้วครับพี่น้องสร้างตี
ในห้องมาในห้องมาเนี่ยเปิดจังหน่อยเนี่ย
สร้างติ๊กจัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเออเอออย่าโยนนะพี่เด้อ
หน่อยนึงหน่อยนึงบ่บ่บ่
โอ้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 สุดยอดเลยโอ้
หางเบาดีขนาดว่า
จับจับหางเนี่ยจับเนี่ยจับเนี่ย
เบาอยู่แต่หัวลงครับ
จับไป
เดี๋ยวตะไลไงเดี๋ยว
ครับต่อไปจะเป็นตะไลครับพี่น้อง
ตะไลเนี่ยเอามาเดียว
ตอนนี้สร้างตีกำลัง
เอานี่ก่อนเนี่ย
แต่งโตบังไฟบนฐานครับ
บ่ผมขาดจูน
บังไฟบังนี่
พี่ เอามาอีกเนี่ยมาอีกเนี่ย
ต่อต่อ
เอามาเอามาอีกเนี่ย
ไอ้ทอมันนั่นข่อยเด้
เอามาตัวนั้นนั่นเอามาเอามาอีกนั่นนั่น
อันไหน อยู่ใต้หานบังไฟสองนิ้วใต้หานบังไฟมือเนี่ย
คู่ไปหาคนมาอีกทุกคู่
เป็นบังไฟขนาดสองนิ้วที่ รวมด้วยช่วยกันเฮ็ดมากครับพี่น้องคือ
เอาอันนี้ก็ได้
เขาเอิ่นว่า
พี่เอาเลย
บังไฟเบื้องนี่จะเป็นบังร่องเนาะสร้างจริงเนาะ
แม่นครับบังล้อม
เป็นปุ๋ยละเอียดล้วนผู้ใดเคยเฮ็ดกับคอมเมนต์บอกกันเขามาครับพี่น้อง
บางร่องในบางงามแต่หัวไหม
ทอสองนิ้วครับ สองนิ้วปุ๋ยละเอียดล้วนครับพี่น้อง
เด้
ผู้ใดเคยเฮ็ดพี่น้องคอมเมนต์บอกกันเขามาครับผม นี่ครับตอนนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องมีธงศาสตร์พร้อมครับผม <laughs> บังไฟขนาดสองนิ้วครับพี่น้อง แบบ
คิดพี่คิดคิดพี่
แบบว่าปุ๋ยละเอียดล้วนนะครับพี่น้องเฮา นี่ครับ
เอาขึ้นไปบ้างไหมฮะกระจิวล้นดัก
ปุ๋ยละเอียดล้วนๆครับพี่น้องหมดทั้งบังนะครับปุ๋ยละเอียดล้วนครับ ขนาดสองนิ้วครับพี่น้อง
หามาอีก
นี่ครับผม
ต่อไปบ่
ปุ๋ยละเอียดล้วนสองนิ้วครับพี่น้องเอ้ย
เสีย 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 มัดผีเลยเด้
ยังหัวล้าน
เออมัดเลยมัด
นะ
มัดผีเลยเด้
แน่นๆดึงหาละใส่หาละว่าเป็นยัง
เออมัดเลยมัดเลย
เออ
ปุ๋ยละเอียดล้วนๆพี่น้องครับผมผู้ใดเคยเฮ็ด
ต้องหลายคนติ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผู้ใดเคยเฮ็ดครับผม
เอาได้ยี่ดับมัดเลย
ปุ๋ยละเอียดล้วนครับพี่น้อง บรรยากาศโดยรวมถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้องบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ทุ่งนาครับผมบรรยากาศดี ทำเลดีครับ น้องแพนครับผมเป็นยังไงครับสวัสดีครับผม
สวัสดีรอบที่สาม
<laughs> นี่นะครับพี่น้องเฮา กำลังมัดหางครับสร้างติ๊กโอ้ยเสียก เสียกสามปี
ต่อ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 
เงินเนาะ
เสียกสามปีที่แล้วครับพี่น้อง
ต่อต่อ อย่าน้ำมันขาด ขาดดีบ่
มีแต่ไล่เฮามีแต่ไล่เข่งปลาทูพร้อมนะครับพี่น้องอยู่พุ่นครับผมแต่ไล่เข่งปลาทู
เข่งเข่งเข่งปลาทู
ตะไลเข่งปลาทูครับ อันนี้บ่ล่างหู้นะครับพี่น้องนี่ครับสูตรนี้จะเป็นสูตรสูตรบ่ล่างหู้นะครับขนาดสองนิ้วครับผมสองนิ้วแบบบ่ล่างหู้ครับปุ๋ยละเอียดล้วนครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง เอาลงไปเบิ่งทางล่างน้ำกันครับพี่น้องผมกับภาคโดนเอาละพี่น้องเอ้ย
โดดที่พุ่นนะ
ลงมาบักคาด
เนี่ยลงมาบอกภาคดิไปเบิ่งบังตะไลกัน
กำหัวไหมพี่
ฮะ
ผมหัวเขาเองประเทศเรา
คมบ่จังสี่บ่พี่น้อง
ต่อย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 ตูนเลยเนาะเออ
พี่น้องครับผมคมแบบนี้จุดนะครับพี่น้องเห็นแล้วนะครับ
เออยื้อยื้อพร้อมยื้อพร้อม ผู้ใดหลังเอาเสียมากเลย
ยืดเรียนกับบ้านยังสี่พี่น้องยึกยึกยึกพี่น้องแห้งดันแห้งแล้วยังปล่อย เอา ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องข้างล่างครับ
เสียกเนี้ยเสียกเนี้ย
ผู้ใดดูดบุหรี่
ออกเลยเลยอันนั้นออกแล้วครับลงเลยครับสิไปเอาอัน เบิ่งบังตะไลครับพี่น้อง บังตะไล
ก็จะอบปุ่นนี่บักจับจับเลย โอ้บ่ได้
อ่ะลงมาแล้วครับ
เนี่ย
ห่านบังไฟไงนะครับผม
มันก็จงอยู่
กองร้อย
มาแน่นๆตีนแย่เลยตีนยันเลย
เคลื่อนที่เร็ว
มันเสียขาดแล้วไอ้
เอ้ยนาราตีนยันทานนั่นน่ะยันทานแล้วก็ดึงเลยยังสิแน่น
ครับ ห่านลิมิเต็ดครับพี่น้องขนาดสองนิ้วครับผม ยาวหนึ่งเมตรครับ
โอ้ยเสียกไหม
ต่ออีกต่ออีก
เจ็ดจะในมาประมาณเนี่ย
มันเหมือนบ่คุ้นเนี่ย
เออเสียเก้า
เออเสือกเสือกเก่าหมันกว่าเสือกเก่ามันใหม่กว่า นี่ครับพี่น้องบางตะไลมีสองรุ่นนะครับมื้อนี้มีสองบังครับอันนี้ตะไลเข่งปลาทูครับพี่น้องนี่ครับผม <laughs> ตะไลเข่งปลาทูครับตะไลอัน เหล้าเล็กธรรมดาเฮาครับผมพี่น้องเฮา ไอ้เคยเห็นบ่ครับตะไลอันนี้ครับ
บ่ครับครั้งแรกในชีวิตครับ
<laughs> มาเบิ่งกันนะครับผมให้เบาครับผม
แล้วก็บ่เฮ็ดอีกครับผม
<laughs> มันขึ้นอยู่แล้วนี่จักสิขึ้นสูงทำไดหั่นล่ะอย่ามันละลายก่อน
บอกพญานันเด้อเตรียมดูดีๆได้เข่งประตูอะไรเด้
<laughs> อันที่ตัดหญ้าโยนที่ระวังเด้อที่
แล้วเข่งประตูสิไปหานะ
<laughs> เข่งปลาทูลอยไปหา
บ่ได้สั่งเด้
<laughs> บ่ได้สั่งปลาทูเด้อที่
บ่ได้สั่ง
เอาพร้อมกันไปครับพี่น้องเฮาพร้อมไปพร้อมไปพร้อมเบิ่งบังตะไลไป
เข่งประตูไปก่อนหางเคียงอย่าพึ่ง
เข่งปลาไล โอเคครับผมเดี๋ยวเข่งปลาทูมาปล่อยก่อนนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังแต่งตัวครับผมนี่เข่งปลาทูเฮา
เอาน้ำราดได้พี่ ราดหางหน่อย
เอาเข่งปลาทูไปให้ไอ้บ่าว <coughs> มาเบิ่งกันพี่น้องรุ่นกันไปครับผม คลิปนี้อาจจะเงาๆครับพี่น้องถ้าลังเทือก็อาจจะเป็นว่าเป็นตอนเนาะถ้าลังคนมาเบิ่งไปเรา
บ่ได้เล่งหางให้
คือบ่ลงให้มันจบเนี่ย
มันซื้อแล้วไอ้เร่งแล้ว เอาเลย
ถ้าลังคนก็ว่าคือบ่อัดลงให้มันจบคลิป
มันแน่นบ่น่ะหางคือเป็นหลวมๆ
บ่ได้ได้คือมันจบอยู่นะครับพี่น้องพี่น้องต้องขอเบิ่งมันเป็น อี พี อี พี นะครับเพราะว่าผมลงแบบบ่ได้ตัดตอนนะครับ แต่ว่ามันตัดให้เองนะครับพี่น้องแบบว่าตัดให้อัตโนมัตินะครับคือมันลงได้ความยาวประมาณเท่านี้เท่านี้ก็สิลงได้ส่ำนั้นนะพี่น้องเนาะ
เป็นยังไงครับผู้ดี
แล้วก็ผมสิเป็น อี พี ลงไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม โอ้ฝนก็สิตกพี่น้อง
ต่อเลยครับต่อเลยขี่ป่ามาแล้วครับมันสิหายครับ
<laughs> เรื่องเสียหายครับสิ
มันจะไปเห็นยอดเห็นข้อครับ ตอนฟ้าแกล้งๆตอนนั้นก็บ่ได้จุดเนาะ
นี่จากกาบกล้วย
กับกล้วยล้านกับกล้วยแสน
กับกล้วยคือ
โอ้ยมันเป็นหยังดอกอย่าพึ่ง
ให้ครู่ลงมาก่อน
แมวสู้ซื้อแมว
เอาใส่
นี่แมว
เที่ยวมันไก่เท่
จูดแล้วก็ย้อนขึ้นไปหันแหม
ไปไปไปเช็คในไอ้มันมันดีป่ะ
ตั้งไว้ทั้งหัวเด้มันบ่เข้าล้างถังก็ยังมึงไฟพอไม่ไฟหรอกเนาะ
เดี๋ยวเช็คด้วยจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเช็คยุ่น
ดีอันที่ตะวันไปเปื่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันห่านมันคือติ่งเบิดเบิดเลยพุ่นละขึ้นไปข้างพุ่นละ
เทหวดมาแต่หุ่นเลยเอเทหวดมาแต่เทิงหุ่นเลยเอ
เนาะ หางเคียงพี่น้องใกล้พร้อมแล้ว
โอ้ยามเตีย
บ่ติดง่ายดอกอันนั้นก็เด้นะนะ
มันบ่เป็นหยังดอกว่ามือซื่อ
เนาะ
ยังจะไล่กับคนคนตาไว้ยัง
หัวมือ
ตู้มไปเลย
<laughs> ติดบ่นะบ่ติดง่ายดอกกัน ติดแล้วติดแล้ว เอาหางเคียงเขาเอาแล้วพี่น้อง
วันกู
เอา โว้โว้โว้เอา
พวกน้ำลาด
มาไปที่น้องท่อมเดี๋ยวน้องท่อมก่อนน้องท่อมก่อน
ต้นไม้เนาะ
ต้องความสิต่ำตาผู้ไทยนี่
นี่ครับผม <laughs> ทำตามไม่ได้
ไม่ท่อมดีนี่ไม่อยู่ไกลดอก
เออ เอ้ยไปแล้วบุญอ่ะโว้
เฮ้ย
ยสแลบสแลบโอ้
มันนังมันหางมันหน่อยวะ
เอาบอกไปอ้วนนั่นบอกไปอ้วนนั่น เอาเอาเด้อกล้องแม่ตาจับกล้องแม่
ผู้ใดจะตากล้องไปไหมครับตากล้องครับผม
มาจุดแม่บักเคียงปลาทูผู้ใด
มาเข่งปลาทูหน่อยมามาจุดก่อนหน่อยมา
เพื่อผู้นั้นที่เป็นผู้สัตว์
ตะไลเข่งปลาทูครับผม
อย่าไปปล่อยญี่ปุ่น
ไม่จังบ่ต่ำต้นอยู่ค่ะ
อย่าไปปล่อยญี่ปุ่น
ไปปล่อยญี่ปุ่นไปปล่อยญี่ปุ่นเข่งปลาทูปล่อยญี่ปุ่น
ติดติดลงให้หน้าพุ่น
จะสิไปหาพญา เอาเข่งปลาทูมาเบิ่งกันครับพี่น้องเฮา
เออนั่นละถึงแล้ว งอมจูรถมันสู้กับฟ้ารถ
ขันมันสู้เราฟาดเลยเด้อทอมเด้อ
ที่หวดรถ
ฟาดมาทางพี่ดิ
เบิ่งห้างไงเด้อเบิ่งห้างไงเด้อ
อย่าอย่าบี้อย่าผีด้วย
เอาเลยครับผม
โอ้ยแต่ไล่มาในนั่งอยู่ไหม
ตายมา
ยานมันแตก ยานมันแตกเคียงมาทูนะ
ตายตายเขาตายเขาตาย เอา
ไม่ได้ด่าต้นนั่นน่ะ
มาเบิ่งบังต่อไปครับพี่น้องอันนี้จะเป็นบังตะไลธรรมดานะครับพี่น้อง มือมันอ่อนแฮะ
มืออ่อน
มันบ่ขึ้นดอกนี้มันดึกไปกันเลย
มือมันอ่อน
โอ้ยปลาเขาพี่น้อง ปลาเขาพี่น้อง ปลาเขา โอ้พี่น้องครับผม โอ้ย ปลาเขา กันพร้อมเราให้สัญญาณเด้อ